Foxtron Model C Crossover ไฟฟ้าเครือปตท เผยโฉมที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง Foxtron Model C Crossover ขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมแบตเตอรี่ที่สามารถขับขี่ได้ไกลกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จแต่ละครั้ง ถูกนำมาจัดแสดงภายในงาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสอง รถยนต์ไฟฟ้า Foxtron Model C ถูกจัดแสดงอยู่ภายในบูธ อี วี มี ของกลุ่มปตท หลังจากที่ก่อนหน้านี้ ปตท ประกาศจับมือกับ Foxconn เพื่อตั้งบริษัทร่วมทุน Horizon Plus เดินหน้าสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี โดยมีสัดส่วนการลงทุนของ Arun Plus ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของปตท จำนวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ Linyin International Investment ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มของ Foxconn Technology Group จำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลักดันไทยเป็นศูนย์กลาง อี วี ในตลาดอาเซียน สำหรับ Foxtron Model C เป็น เอส ยู วี ขนาด เจ็ด ที่นั่ง ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม เอช ไอ เอ็ม Platform ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเปิดสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ ตัวถังมีความยาวตลอดคันอยู่ที่ สี่พันหกร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ความกว้าง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร และความยาวฐานล้อ สองพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร อีกทั้งยังมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำเพียง ศูนย์จุดสองเจ็ด เพื่อช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองลง ด้านขุมพลังของโมเดล C ถูกระบุว่าติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังสูงสุด สี่ร้อย แรงม้า แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังไปยังล้อทั้งสี่ข้าง สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ ภายในเวลาเพียง สามจุดแปด วินาที พร้อมด้วยแบตเตอรี่ที่สามารถขับขี่ได้ไกลสูงสุด เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จแต่ละครั้ง และมีอัตราสิ้นเปลืองไฟฟ้าอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลว่ารถรุ่นนี้จะถูกทำตลาดในไทยด้วยหรือไม่ แต่รายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าโรงงานแห่งใหม่ของ Horizon Plus มีกำหนดแล้วเสร็จและผลิตรถยนต์ไฟฟ้าส่วนบุคคลออกสู่ตลาดได้ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกำลังการผลิตอยู่ที่ ห้าหมื่น คันต่อปีในช่วงแรก ก่อนจะขยายกำลังการผลิตขึ้นเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น คันภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของรถ อี วี ทั้งในประเทศและภูมิภาคอาเซียน ในขณะเดียวกันได้มีการจัดแสดงรถยนต์ไฟฟ้า เนต้า วี อีกหนึ่งรุ่นภายในบูธ อี วี มี และ บี อาร์ จี ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นระบุว่าจะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศไทยช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โดยมีราคาจำหน่ายราว เจ็ดแสน บาทเท่านั้น อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ